คุณป้าขออนุญาตนะชาวบ้านให้ฉายาป้านกพิราบ
โอ้คือ
ถอนหายใจ
เป็นชาวบ้านแถวนั้นก็เหนื่อยเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะแล้วมุมนึงก็ไม่รู้จะแก้ปัญหาไงแกก็คนแก่อายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วอ่ะมีเมตตาเข้าใจแต่ว่ามันเดือดร้อนคนอื่นนะคะกับการเนี่ยที่แกออกมาหว่านข้าวแบบนี้เยอะเลยให้อาหารนกพิราบแล้วชุมชนเนี่ยบ้านมันปลูกติดติดกันนกพิราบมันก็มากินแพร่เชื้อโรคขับถ่ายเหม็นไปหมดเลย
ครับ มี แล้วบ้านบ้านบ้านไหนมีเด็กเล็กหรือว่ามีผู้สูงอายุเนี่ยคุณผู้ชมอู้ถ้า
เนี่ยเดี๋ยวโอ้ยบินทีลุก
ถ้าเป็นหน้าบ้านเราเราก็คงจะไม่ไหวอะคุณแจ็ค
ใช่ค่ะอ่ะเดี๋ยวเขาก็ติดอะไรเนี่ยแผ่นซีดีให้มันสะท้อนแสงมันก็ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ฮะ
ห้ามแล้วอะไรก็แล้วยังกลับมาทำเหมือนเดิมล่าสุดเนี่ยอ้าวชาวบ้านบอกป้ากลับมาเหมือนเดิมแล้วนะนางประไพศรีนะคะมาโปรยอาหารให้นกพิราบจนนกมันมาทำรังแพร่พันธุ์อยู่ในหมู่บ้านหลายร้อยตัวนะคะส่งกลิ่นเหม็นบางวันเนี่ยขออนุญาตค่ะแกก็ใส่เป็นชุดแบบอย่างเงี้ยอ่ะเหมือนซูเปอร์แมน
โอ้โห แล้วก็ทาหน้าขาวแล้วก็ เอ๊ะ
เนี่ยค่ะ
จะทำยังไงดีอ่ะคุณแจ๊ค
เนี่ยอ้าวอย่างนี้แปดเมษายนที่ผ่านมาศาลปกครองกลางมีคำสั่งแล้วนะให้นายกเทศมนตรีเมืองบางรักพัฒนาเนี่ยใช้อำนาจออกคำสั่งได้เลยระงับเหตุเดือดร้อนให้ชาวบ้านเขาภายในสิบห้าวันขีดเส้นมา
ครับ ครับ
นี่ค่ะ
นี่ฮะแล้วชาวบ้านเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้อะคือหลายหลายอย่างมากคุณผู้ชมครับก็ไม่รู้จะแก้ปัญหานี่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 
อืม
ซุปเปอร์แมนซุปเปอร์แมนมาแล้วคุณผู้ชมครับนี่ซุปเปอร์แมนเอาอย่างนี้แล้วกันวันนี้นายพิทักษ์อยู่สุขนายกเทศมนตรีเมืองบางรักพัฒนาพา
ค่ะ อืม
หลังจากมีคำสั่งจากศาลปกครองให้ทางเทศบาลนะครับ
นายวีรศักดิ์นะครับหรือว่าต้นคนหว่านแหเดินทางมาที่หมู่บ้าน
ดำเนินการแก้ปัญหา
อยู่ในซอยรุ่งเรืองนะครับคุณผู้ชมอำเภอบางบัวทอง
เรื่องของนกพิราบที่ชาวบ้านได้ร้องเรียนไป
จังหวัดนนทบุรี
ให้เสร็จสิ้นภายในสิบห้าวันนะครับ
ไปเจอนกพิราบเกาะอยู่บนหลังคาก็ใช้วิธีการคือยังไงรู้ไหม
เราใช้วิธีการ ล่อนกก่อนแล้วก็
โปรยอาหารก่อนให้นกพิราบเนี่ยลงมากินนะครับก่อนจะใช้จะใช้แหหว่านจับนะครับ คือนายพิทักษ์บอกว่าแม้จะไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จะพยายามทำทุกวันเพื่อลดปริมาณนกพิราบและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอ๋อเข้าใจแล้วคนหว่านแหนั้นเขาใส่ชุดซูเปอร์แมน
ค่ะไม่ใช่คุณป้าเออ
อ๋อเป็นคนมาจับนก อ๋อเป็นคนมาจับนกอ่ะพี่ต้นมาจับนกให้นะครับคือเขาบอกว่าและถ้าหากว่านางประภัยศรียังให้อาหารนกพิราบอย่างต่อเนื่องเราจะเปรียบเทียบปรับเป็นรายวันต่อไปครับ
หลังจากมีคำสั่งครับผมหลังจากมีคำสั่งจากศาลปกครองให้ทางเทศบาลนะครับดำเนินการแก้ปัญหาเรื่องของนกพิราบที่ชาวบ้านได้ร้องเรียนไปให้เสร็จสิ้นภายในสิบห้าวันนะครับเราใช้วิธีการ ล่อนกก่อนแล้วก็เหวี่ยงแห ครอบไปนกที่ได้รอบหนึ่งก็จะประมาณหกสิบตัวนะครับก็ช่วงแรกก็คงจะทำได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเราจะทำบ่อยๆบ่อยๆอาจจะทุกวันเพื่อให้ ปัญหาของพี่น้องในหมู่บ้านชอรุ่งเรืองเนี่ยครับเรื่องนกพิราบเนี่ยจะได้บรรเทาลงไปครับผม
อ๋อ
อ่ะ
พี่ต้นนี่ใส่ชุดซุปเปอร์แมนมาจับนกนะฮะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านก่อน
ค่ะ เออเออ แล้วก็ถามว่าเอาไปไหนก็บอกว่าเดี๋ยวเนี่ยจับแล้วก็คือนกมันก็ไม่ได้ผิดนะเห็นก็สงสารนะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะมันไปปล่อยในพื้นที่ธรรมชาติให้ห่างไกลชุมชนแต่ทีเนี้ยค่ะก็ถ้าป้ายังออกมาหว่านข้าวอ่ะนกมันบินกลับมาได้ใช่ไหมคะมันก็จะบินกลับมาอีกมันต้องกลับไปแก้ที่ต้นเหตุคือเนี้ยก็มาพยายามเต็มที่แล้วทำแบบนี้ก่อนแต่ว่าต้องกลับไปแก้ที่คุณป้าแหละว่า
ครับ เออ แล้วมันก็มาจากที่อื่นด้วยนะ
จะเอายังไงปรับรายวันเนี่ยจะช่วยได้ไหมเนาะ
แล้วปรับรายวันแล้วถ้าป้าไม่จ่าย
ก็จะทำยังไงกับแกล่ะเอออ่ะแต่ว่าก็ขอบพระคุณเจ้าหน้าที่นะก็พยายามจะไปถึงศาลแล้วมีคำสั่งศาลแล้วจะแก้ได้ไหม
ก็นั่นน่ะสิอืมนี่แหละฮะเอา ครับ ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News